สบายดี LT Vision ทางรถไฟจีนลาวดำเนินงานแข็งแกร่งหลังให้บริการครบ หนึ่ง ปี บริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีนจำกัดเผยครับ ว่าทางรถไฟจีนลาวรองรับการเดินทางของผู้โดยสารกว่า แปดจุดห้า ล้านครั้ง และขนส่งสินค้า สิบเอ็ดจุดสอง ล้านตันแล้ว เมื่อนับถึงวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยนับตั้งแต่เปิดให้บริการเมื่อ หนึ่ง ปีก่อน ทางรถไฟดังกล่าวเป็นวิธีการเดินทางที่สะดวกสบายและมีประสิทธิภาพสำหรับผู้อาศัยจากทั้งจีนและก็ลาว และยังทำให้การขนส่งระหว่างจีนและประเทศสมาชิกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียนเป็นไปอย่างราบรื่น โดยทางรถไฟจีนลาวในส่วนของจีนได้รองรับการเดินทางของผู้โดยสาร เจ็ดจุดสอง ล้านครั้ง ตั้งแต่เปิดให้บริการ โดยจำนวนผู้โดยสารสูงถึง ห้าหมื่น คนต่อวัน ขณะที่ทางรถไฟส่วนใหญ่ในลาวรองรับผู้โดยสาร หนึ่งจุดสาม ล้านครั้ง โดยจำนวนผู้โดยสารมากถึง แปดพันสองร้อย คนต่อวัน ปริมาณการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนทางรถไฟสายนี้สูงถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านตัน ประกอบด้วยสินค้ามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชนิด เช่นปุ๋ย เครื่องใช้ไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ และการจัดส่งผลไม้แบบควบคุมอุณหภูมิ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี